นั่งรอตัว
ค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกมื้อหนึงนะคะ กับช่องนนทิยาพารวยค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย แอดมินกับพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขคือเก่านะคะมื้อนี้ก็มาหน้ามาพ้อกบอยู่ใต้เถียงนาโตใหญ่ใหญ่จนบ่กล้ากินค่ะบ่กล้าไปเฮ็ดกับข้าวกิน ก็เลยเอามาส่องเบิ่งเลขก็เลยเห็นตัวเลข ก็เลยเป็นมีแนวทางสิพี่น้องเบิ่งนำนะคะ มาเบิ่งนำกันว่ามันเป็นเลขตัวใดน้องอันน้องอันมาจับกล้องให้แม่ขนาดมาตัวใหญ่ใหญ่คักใหญ่เนี่ยนะคะส่องไปนำกันนะคะว่ามาเอาน้องเล่นหนีก็เด้อกำลังส่องเนี่ยค่ะ
นี่โอ้โอ้นุ่นน้ำงาม
เอ็ดมินบ่เห็นนะคะอยู่ท้องบ่เห็น แต่ว่าเห็นอยู่ข้างๆค่ะ โตเมืองเกิ่งแล้วเห็นบ่คะน่ะเจ็ดหนึ่งโตบักใหญ่เลยค่ะเจ็ดหนึ่งเห็นบ่คะเป็นแค่แนวทางนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งเอ่อกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่เนี่ยค่ะ โตใหญ่ค่ะบ่ค่ะเนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยค่ะเลขเจ็ดเจ็ดนี่ก็เลขหนึ่งหนึ่งคือสองกับบ่รู้แต่ว่าเลขเจ็ดชัดมากๆชัดมากๆนี่ก็นี่ก็คือหนึ่งหนึ่งนี่ก็เจ็ดนี่ก็หนึ่งเบิ้งอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งเบิ้งหนึ่งก็คือสองค่ะเบิ้งซอยกันซอยกันเบิ้งซอยกันช่องนะคะ เป็นแทแนวทางน้ำโชคค่ะนั่นเลขเห็นบ่จะเห็นเลขเกตบ่นี่แม่เลข
นี่แม่นกับบอกเลย
เกตยัง
ไม่
บอกขอส่องให้นะเกตยังนี่จะว่าเกตยังเนาะเลขเกตชัดมากๆเลย
อันนี้คือหนึ่ง
เออนี่ก็หนึ่งอันนี้ก็เจ็ด
อืมความเชื่อส่วนบุคคล
เออความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละเจ็ดยังมึงนี่หนึ่งนี่ก็เจ็ดคือมันมึงนี่ก็คือเลขสองตัวนี้ แต่ว่าเลขเจ็ดชัดมากๆเลยหรือว่าผู้ใดซองเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกในคลิปนะคะ บอกใต้คลิปเลยว่าตัวใดแพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเขาติดตาม
ที่ที่นี่ชัดเจนกันเนาะ
อืมอืมอยู่ในกล่องที่ชัด ในกล่องที่ชัดเลย
อืม อืมกล่องพอดี
อืม อืมเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเอาเบิ้งข้างนี้อีกข้างนี้อีกข้างนี้ข้างนี้ก็คือเลขสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
สามหนึ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะซ่อมกันนะสามหยังสามหยัง
เออ นี่สามสามวะ
สามสามบ่
แม่นวะ
อืม เมื่อนึงก็คือสามสามอ่ะสามสามเออตัวดำมึงเกื้องเลยอันเห็นบ่นี่นี่นี่
อืม
นี่สามสามเบิ้งเบิ้งพันพันกล่องสิเห็นคักนะคะสิเห็นชัดๆเลยพี่น้อง เห็นตัวใดคะคอมเมนต์บอกน้ำกันเด้อแบ่งปันกันอย่าอัดไว้แต่ผู้เดียวเด้อค่ะเด้อ นาเล่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นสามสามแม่นเพิ่งเบิ้งพันกล่องสิเห็นชัดๆเลยข้างนี้สามสาม ข้างนี้เห็นเป็นสามสาม สาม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 หนึ่งคือสามสามอย่างอัน นี่หนึ่งบ่
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับจะบอก
สามสาม ข้างนี้เห็นเป็น สามสามข้างนี้ ข้างนี้เบิ้งข้างนี้ไหม ข้างนี้เป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แต่ว่าแอดมินเห็นจังซั่นนะคะเห็นเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เว้าตามเนื้อผาตามตาเห็นเห็นจังไดก็ว่าจังซั่น มีอยู่อยู่สองข้างอยู่ขาอยู่ท้องนี่บ่มี อยู่ท้องกบบ่มีมีแต่อยู่ข้างอยู่ข้างท้อง เขามาแล้วก็
ประชารัฐมาเลย
เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อจ้าขอให้ทุก เอฟ ซี ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ